ไม่นะ
Here we go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรเอ่ย ช่องมามามาเบลนะครับ ลืมกันหรือยัง คิดถึงทุกคนมากเลยเนาะ หลังจากที่เราไม่ได้อัดคลิปมาเกือบปีนะครับ วันนี้ ไปดูคลิปพี่หมิงขั้วโลกมานะครับ พี่หมิงก็รีวิว Chupachubs โอ้ยน้ำลายกระเด็น Chupachubs กาชาปองนะครับ เป็น Chupachubs ที่ออกมาใหม่เนาะ ก็คือสุ่ม ตัวลายเฟนที่มันจะมาเป็นตัวคล้ายๆเอ่อซิลิโคนแข็งๆนะครับอ่าก็จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เลยนี่อันนี้เราก็ไปเจอมาที่เซเว่นแถวบ้านนะครับ ราคาลูกละสามสิบเก้าบาทก็ แอบแพงอยู่แต่ว่า ไปดูของที่อยู่ข้างในแล้วคุณภาพวัสดุก็คือค่อนข้างดีเลยนะครับ ในราคาสามสิบเก้าบาทเนี่ยเบลรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะเก็บเพราะว่าตัวมันน่ารักมากนะครับอ่านี่มันจะมีทั้งหมดสิบแบบนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่ามีสิบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูตึ๊กอ่ะนี่นะครับก็จะมีสิบแบบนี้เลยเนาะตามภาพที่เห็นนะครับ แล้ว วันนี้เราก็จะมาลุ้นด้วยว่าเบลเนี่ยจะได้ครบสิบแบบหรือเปล่าจะแบบเอ้ยมีบุญมากถึงขนาดที่ว่าซื้อมาสิบลูกแล้วได้แบบไม่ซ้ำกันเลยสิบลูกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดลูกแรกกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไม่งั้นคลิปมันจะยืดยาวเกินไปเนาะเราก็จะมาเริ่มที่ลูกแรกกันเลยนะครับเวลาเปิดนะครับทุกคน มันจะมีเขียนไว้อยู่ว่า เห็นไหม Open นะครับเห็นหรือเปล่าเอ่ยนี่ ใช่ไหมใช่ มีคำว่า Open อยู่เราก็แกะ ตามรอยปุของเขาไปเลยนะครับ ลูกที่หนึ่ง โอ้ เสียงช่างไพเราะเหลือเกิน อ่าแกะออกนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้มันจะมีปุ่ม ให้กดอยู่นะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวอะไรเอ่ย น้องกบ <laughs> ตัวที่หนึ่งเราได้น้องกบนะครับ อ่าน้องกบน่ารักมากถือเห็ดอยู่น้องกอดเห็ดอ่าอันนี้ก็จะเป็น ตัว อ่าบอกว่าในคอลเลกชัน มันมีอะไรบ้างนะครับ อืมก็จะมีสิบแบบเนาะตามที่ขึ้นไว้ตรงด้านข้างเลยที่เบลขึ้นภาพให้ดูตอนแรกนะครับ แต่น่ารักมากเดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูนะครับ นี่อุ้ยคืองานละเอียดมาก อ่า นี่ครับตัวแรก งานดีมากนะครับทุกคนดู คือแบบตอนแรกที่เราไปดูคลิปของพี่หมีโคโลอ่ะ เราก็เห็นว่าแบบ เอ้ย งานเขาเก็บสีดีมากนะ แต่ว่าแบบเราจับพอได้จับจริงๆอ่ะ คือฟีลกู๊ดมากเลย คือแบบคุณภาพดีมากในราคา สามสิบเก้า บาท เราว่าแบบเป็นของที่น่าสะสมมาก ดูน้องน่ารักมาก แล้วสีดีมากนะครับทุกคน เออ งานละเอียดมากเลยนะ เอ้ย น่ารัก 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 อ่ะ ตัวที่หนึ่งผ่านไปนะครับ เราได้ตัวน้องกบ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้นะครับ ลูกที่สองเราจะไปอย่างรวดเร็วเนาะ
Okay.
ลูกที่สองโอ๊ยฉีกไม่ออกอย่าตามรอยปะแล้วมันแหกไปแล้วขออนุญาตแกะแบบหยาบๆเนาะลูกที่สองได้อะไรเอ่ยน้องบราวนุยใช่ไหมเอ่ยมันจะมีบราวใช่ไหมที่เป็นตัวผู้ชายแล้วก็บราวตัวผู้หญิงเนาะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนน่ารักมากน้องอยู่บนนั่งอยู่บนโบสีชมพูนะครับเดี๋ยวอันนี้เราใส่ไว้ในซองพลาสติกก่อนเผื่อถ้าเกิดได้ตัวซ้ำอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบเออเอามาแจกดีไหมแจกคนที่แชร์คลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นยูทูบเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะสุ่มแจกเนาะกล่องที่สามโหเสียงแบบตอนฉีกไอ้รอยปุของมันอะคือดีมากคือฟังแล้วแบบเออฟินอันที่โอ๊ยตกใจตกใจนึกว่าแบบได้ซ้ำอันนี้เมื่อกี้เห็นน้องกบแบบเปิดมาแล้วเห็นสีเขียวเป็นน้องกบตกใจมากอ๋อคนละคนละคนละแบบกันนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นน้องกบยืนอยู่บนใบไม้สีดำนะครับสีเขียวเข้มไม่ใช่สีดำน่ารักมากโอ้ยงานสีดีมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราใส่ซองไว้ก่อนนะครับอันที่สี่เฮ้ยมาสามตัวไม่ซ้ำกันเลยว่ะดูซิว่าเราจะดวงดีแค่ไหน
สรุปลูกนี้มา น้องกบรัวๆ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะแม่ อันที่สี่
เปิดออกมาแซลลี่น้องแซลลี่อุ้ยน้องแซลลี่กำลังเล่นลูกบอลอยู่นะครับโอ้ยน่ารักมากแล้วงานดีมากทุกคนคือถ้าเกิดใครเจอแนะนำให้ซื้อมาสะสมได้เลยนะครับทุกคนน่ารักมากมันน่ารักมากจริงๆเนาะงานดีมากนะครับเฮ้ยสี่ตัวละลูกที่ห้านะครับไม่ซ้ำกันว่ะเอาวะมันมาวะเฮ้ย
ว่าบุญที่เราทำสะสมมาตลอดทั้งชีวิต เพื่อสิ่งนี้
Nope.
ใช่ไหม ทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะครับ ทุกคนคิดว่าเบลจะได้ไม่ซ้ำกันเลยหรือเปล่า คอมเมนต์บอกตอนนี้เลยนะครับ ลูกที่เท่าไหร่ละ ลูกที่ เอ๊ะ ลูกที่เท่าไหร่วะ ลูกที่ห้าใช่ไหม เออ ห้า ลูกที่ห้านะครับ
ตัวอะไรเอ่ยไปแล้วได้ซ้ำอ่ะทุกคนได้น้องแซลลี่ถือฟุตบอลทำไมต้องมาด้วยโหเฟลเลยอ่ะคือแบบบุญเราคงหมดแค่นี้อ่ะไม่เป็นไรเอ้ยลูกที่ห้าไปแล้วนะครับ แสดงว่าเราได้ไม่ครบแล้วล่ะลูกที่หกนะครับอาจจะอาจจะตามซื้อเพื่อให้ครบคอลเลคชันเนาะเพราะมันงานดีมากนะครับราคาสามสิบเก้าบาทเรียกว่างานมันดีมากเลยนะครับ ลูกที่หกใช่ไหม ไม่ซ้ำทุกคนน้องโคนี่
<laughs> Yeah, boy.
กำลังแบบทำให้อย่างเงี้ยแบบดีใจด้วยไม่ซ้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออน้องมาฉลองให้เรานะครับทำท่าดีใจแทนเนาะอ่ะลูกที่เจ็ดนะครับโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ลูกที่เจ็ด ลูกที่ ไม่ซ้ำทุกคนตกใจหมดเลยเมื่อกี้เห็นแบบหัวแซลลี่นึกว่าแบบแล้วเห็นสีฟ้าๆบอร์ดสเก็ตบอร์ดสีฟ้าอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าแบบไอ้เหี้ยมันจะมาอีกแล้วเหรออันนี้จะมาอีกแล้วเหรอสรุปไม่ซ้ำจ้าโอ้ยดีใจมากน้องแซลลี่เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับน่ารักมากไปลูกที่แปดแล้วทุกคน ลูกที่แปดขอให้ซ้ำขอให้ไม่ซ้ำขอให้ไม่ซ้ำขอให้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำเล่นของละมูเตลูตอนนี้มูเตลูต้องมา หลวงปู่เข็มช่วยลูกด้วย น้องกบถือเห็ดอีกแล้วมาทำไมน้องอยากเอาเห็ดเหรอครับอืมอ่ะลูกที่เก้านะครับ โอ้ยน้องเห็ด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 กูเล่นมาริโออยู่เนี่ย ลูกที่เก้า ดูหน้า ดูหน้าก็คงรู้นะทุกคนว่าได้ซ้ำนะครับน้องกบยืนบนใบไม้มาทำไมฮะมาทำไม โอ้ ลูกสุดท้ายละทุกคน นี่เรายังไม่ได้โคนี่ถือไอติมเลยอะ
ทุกคน เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเมมเต็มจ้า ก็เมื่อกี้ภาพตัดไปที่เรากำลังเปิดลูกที่สิบพอดีเนาะแล้วเบลก็เพิ่งเห็นเบลพูดไปซะยาวเหยียดเลยนะครับ สรุปพอมาดูอีกทีเอ้าเฮียเมมเต็ม <laughs> เออ เมื่อกี้ตัวสุดท้ายนะครับ เราได้เป็นน้องนี้ น้องโคนี่ ถือไอติมนะครับ ก็คือสรุปแล้วเบลได้ ทั้งหมดเจ็ดแบบเนาะขาดอีกสามแบบนะ น้องบราวน์ของเราไม่มาเลยเนาะ สิบลูกก็คือไม่มาเลยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเบลอาจจะไปตาม เก็บทีหลังเนาะ ที่ได้ตัวซ้ำนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม โอเค ที่ได้ตัวซ้ำก็จะมีสามตัวนี้เนาะ มีน้องกบนะครับ น้องกบตัวนี้ น้องกบถือเห็ดนี้ แล้วก็ น้องแซลลี่เล่นบอลนะครับ อ่ะสามตัวนี้เดี๋ยวเบลสุ่มแจกสำหรับคนที่กด subscribe กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้นะครับว่า อ่าอยากให้เบลทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ คอมเมนต์มาแล้วอันไหนที่แบบถูกใจเบลแล้วแบบเบลแบบเออสามารถเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูได้ ก็จะสุ่มแจกให้คนนั้นเนาะสามรางวัลนะครับ อ่าอันนี้สามรางวัล ก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสั่นเตือนไว้ให้เบลด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้เบลสักนิดน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เบลก็จะพยายามกลับมาทำคลิปบ่อยขึ้นนะครับอ่ะก็อ่าวันนี้ก็จบการ เปิดกาชาปอง Chupachubs เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคน จะมีความสุขในช่วง คริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย